อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BlueFlame Channel วันนี้อยู่ในเกม Genshin Impact Patch สองจุดหนึ่ง ตู้ไรเดนเข้านะครับ วันนี้มาเปิดไรเดนสอง ไอ ดี ใช่ไหมหรือสาม
อืมไม่รู้ดิ
อ่าเกลือไปแล้ว
สองหรือสาม
สาม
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 เกลือไปแล้ว
อ๋อ ตอนเปิดไว้แล้วเหรอ
ไม่สองสองสอง
สอง
เกลือไปแล้ว
อ่ะ รวมเก้าสิบเนาะ ก็ประมาณเก้าสิบเพราะเรามีห้าสิบส่วนอีกคนมีสี่สิบมา ก็ใช้สูตรเก็บนาคูวีดจากต้นซากุระตรงนู้นนะครับ แล้วก็วิ่งมาอยู่บนนี้ ใช้เวลาสิบกว่านาที โอ้ แล้วก็เปิดตอนกลางคืน มา เปิดไลฟ์ให้คนในดิดูแป๊บ แล้วถ้าเราเปิดอย่างนี้ได้ไหม
อืมเปิด
เดี๋ยวนะ มันหมุน เออ
มาเป็นกล้องเลยนะ
มาเป็นกล้องจริง
เดี๋ยวนะ ลืมตั้งวะ เสียงอะไร วี โอ
雨降る風の中、
โอ บี เอส
ふるさとを思う。
โอ บี เอส แล้วแปลว่าไม่ได้
拙者と故郷のつながりは、
อ่ะอาจจะแหลกแล้วกัน
もうこの刀のみでござる。
หยิบกระดอง frame by frame อะ
<laughs> frame by frame อ่ะ อ่ะ มามาเสียงเดียวกับมอเด็กเรามีมอเด็ก
เอามา
มา
มีบอร์ดดิ
มีมอเด็ก ได้ดิ ต้องได้แล้ว
มันจะติดโน้ตบุ๊กมากกว่า
ไรไรยังหมุนอยู่เลย
หมุนอยู่
เราแป๊บนึง
ไปรอหน้ากินซีเนอร์เท่าไรได้เราบอกแต่ดูท่าหน้าต้องเปิดใหม่
ใช่ไลน์หมุนอยู่
ไรหมุน
เอาเป็นว่าไม่ต้องไลน์แล้วก็ได้
นั่นแหละ เอาเป็นว่าไม่ต้องไล่แล้วก็ได้มั้ง
รอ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 
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว มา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  มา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 ไปไป โอเค เรามีหนึ่งการันตี เราขอกดยี่สิบธรรมดาก่อน ก็คือสิบเก้าครั้งป่ะ ผมเชื่อสูตรนี้
ก็ครับ
หนึ่งครั้งยี่สิบครั้ง
โหโคตรเกิน
โอ้เกิน
กูเชื่อสูตรเนี้ย เพราะว่าตอนฮูเถา ซี สองก็ได้มาเพราะเงี้ย คาซึฮะก็ได้มาเพราะเงี้ยแหละ มา
อันนี้ก็จะได้จีนมาห้อยอย่างนี้แหละ
เอ้ยจีน จีนไปอยู่ตู้ฟ้าไม่ต้องมา เฮ้ย
งั้นเดี๋ยวโมนาไปแทน
อ่ะม่วงม่วงม่วงสาระสาระ
เฮ้ยสาระสาระ ยังหลิงซียี่สิบ
ไอ้
ยี่สิบจริงด้วย
ได้มาอีกหนึ่งโลมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
これほど美しき景色を見れば、おのずと旅がしたくなるものであろう。
ไปไป เมื่อกี้กี่ครั้งแล้ววะ จากห้าห้าเอ็ดห้าเอ็ดเหลือ
อ๋อ
ห้าห้ารอบห้ารอบ
สี่หก
大きな木の上に腰掛けて、
อ่ะหก
飲みきれないほどのリンゴ酒を片手に持つんだ。
ก็เจ็ดเจ็ดมีมีกดไปแล้วหนึ่งรอบไง
ほら。
ลั่นไปกดไว้
ครับรำคาญเสียงเวนตีไปไกลเลย
เอาแปด เก้าเก้าเก้า
สิบไปแล้ว
รวดเร็วรวดเร็วรวดเร็ว
สิ
ฟ้านี่ต้องรวดเร็วหน่อย
ปึ๊บ
อ่ะสิบเอ็ด
ปึ๊บ
วืบไม่อ่ะ
โถ
กดหนึ่งครั้งมันลุ้นกว่าสิบครั้งเหรอ
เออครบยี่สิบรอบแล้ว
สิบสอง
雨降る風の中、
เอ้ยไม่ดิอ่ายังไม่ครบเออ
ふるさと。
สิบสาม
แต่กดสิบครั้งมันสะใจกว่าเยอะนะ
拙者と故郷の
แต่แต่พิตตี้
อืม
つながりは、
ยี่สิบรอบแรกมันสูงกว่าสิบสี่
もうこの刀のみでござる。
อุ้ย
<laughs> ม่วงนะ
ยังสาระเอ้ยเชียงหลิงซียี่สิบ
ม่วงนะ
โอ้โหไม่ต่างกันได้อยู่แหละ
ไอ้ดาบอะไรดาบใหญ่ปะดาบใหญ่แหละ
ดาบดาบรีคูดาวดาบใหญ่รีคูดาว
โอ้ดาบใหญ่ เมื่อกี้กี่ครั้งอะ
มีลุกที่โนคามิคามูระ
เมื่อกี้กี่ครั้งแล้วเนี่ย ลืมนับอีกแล้ว
ฮะกดอีกเจ็ดรอบ
ตอนแรกมีห้าเอ็ดไหมเนี่ย
รอบ
เออใช่ห้าเอ็ด
กดอีกเจ็ดรอบ
สิบสาม ไม่ ต้องบวกหนึ่งด้วย อ่ะครั้งนี้สิบสี่ สิบห้าแล้วอ่ะ สิบหก
อืม
สิบเจ็ดนะ
อืม
สิบแปด สิบเก้าไป
โอ้โห
เออ อ่า เราสุดท้าย แหมฟ้ายับเลยอ่ะ มา
อ่ะสิบรอบ
สิบรอบไป นาคูวิทไงพลังนาคูวิทกับตอนกลางคืนต้องได้หรือวะ
แม่งเมานาคูวีละ
มาสาระเจ็ดตัวสาระเจ็ดตัว
<laughs> นาคูวิท
เชียงหลิงซียี่สิบแน่นอน
ยี่สิบเอ็ดแล้วเพลงไม่ได้มันมันได้มาตัวหนึ่งละ
เอ้ยซูโคส ซี หกได้อยู่
อีกตัวไหม โอ้ไม่หวั่นเลย
ไอซีซี ห้าดิเออ
หมดแล้ว
โอ้ไม่มันเลยอ่ะไม่มันเลย ได้ซูโคสอ่ะ มาเลยอีก
ไปเลย เนี่ยจีนซีสอง โอ้โห
<laughs> เอ้ยพวกพวกเราไม่มีการันตีอะไรกันเลยนะเว้ย
これほど美しき景色を見れば、
อย่าอย่าพูดกันดิ
ไปดูโคซียี่สิบ
おのずと旅がしたくなるものであろう。
เอ้ยใจเย็นๆอืม <laughs> สี่หก
โลโก้ซียี่สิบ
สาระไม่ออกจริงดิ
อ่ะ
สาระไงคุณจุสาระ
ไปไปแย่งฟิกเกอร์โมเดลคืนจากพี่กันเถอะเดี๋ยวค่อยเปิดอีกสองรอบ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปิดเปิดตู้ฟ้าได้เกลือเปิดตู้ฟ้าได้เกลือ
เพื่อ ไป
ก็ไอที่มี่เปิดแล้วไม่ได้บุ๊กเกอร์สโตนอ่ะ
<laughs> ไม่จำเป็น
กูเกิลสโตนอาร์สองมันมีปัญหาโอ้โห
อืม
อ๋อ
โอ้โห
หมดเลยนะเนี่ย โอ้
อื
โห
ม
โอ้โห
雨降る風の中、
มันก็ต่างจากเรา
ซาร่าสักตัวก็ไม่มา
ふるさとは
เอ๊ะเหมือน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 โรซาเลียเลยอ่ะ
拙者と故郷のつながりは、
เอ๊ะ
もうこの刀のみでござる。
เอ๊ะโรซาเลียแน่ๆเลยอะนะ
อีกสักสองรอบ
ท้ออ่ะ
ตู้ฟ้าได้เกลือไป
ไอ้เชี่ย มึงเห็นไหม
อ่ะประจำวันเคยประจำวันเออเคยประจำวัน
เออ เคยว่าจะมาสามเฟส
สะสองเออสามเฟส
แบบ กูการงานเหลี่ยม
ก็ ตอนที่นำเคยประจำวันก็ตัดไปดูไล่เพลงก่อน
ลอกดูแบบ
โอ้ จบแล้วจบแล้ว เอาเพลงอะไรเปล่า
นะ อะไรตอนเนี้ยนะ
อืมเปิดไลฟ์เลยจะได้ เปิดไลฟ์เลย
สาระสักตัวก็ไม่มี
แล้วก็ให้ ไอ้นี่มันไปทำ quest ประจำวันหลังไมค์ไป
ดี
ชีวิตดีจัด
ไม่ไหวละแล้วว่า ไปชนไรเดน
ส่วนไรเดนโมนาแน่นอน สาม
แป๊บนะ ค่าก่อน อ๋อโอเค
ไปชนไรเดน
อ๋อลืมไปล็อกไว้
任務の目標は。
อ่ะโอเคมา
แบบ มาเลยพร้อมแบบไม่พร้อม
これほど美しき景色を見れば、
มาเลยมา
おのずと旅がしたくなるものであろう。
สุ่มต้นซากุระอีก
มาจัดตัวพร้อมมาก
โอเคมามา
มันต้องสักตัว
มันต้องสักตัวนี่ไงไม่มีสักตัว ได้เลยยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้ทำ quest เลยเลย
กิโลน่ะสามสิบ
แป๊บนะขอเปิดเพลงบอทกัน
เอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ปิดเสียงนะกูปิดเสียงกัน มามาปิดเสียงปิดเสียงนี้เลย ปิดเสียงไอ้ที่อัดเลย เกลือฮะ ไม่ได้สาระสักตัว มาแล้วอ่ะ โอ้ไปนู่นแล้ว ได้ตัวอะไร อ๋อลืม ไม่เห็นเลย จบเลย เชียงนี้ไงสี่ยี่สิบ อ่าม่วง โอ้ยสาระ ได้สาระเยอะจัด นี่ไม่ได้สักตัว อ่ะ มั่วไงเป็นเพื่อนกัน <laughs> หมดแล้วหมดแล้วไม่เหลือแล้วเนี่ยเรียบร้อย เฮ้ยเอ้ยสามร้อยเฮดว่ะ มามามา ยังไงสามร้อยอ่ะสามร้อยตั้น ป่าเพลงการอยู่ <laughs> ป่าเพลงการอยู่ เอาไปไปมีวิธี อ่ะ อ๋อเออหอคอย โอเคงั้นงั้นเดี๋ยวหยุดก่อนแล้วกัน